สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรถไถซิ่ง by supertum channel นะครับผม ครับมื้อนี้ก็ อยู่กับ MU ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับหลายคนก็ทักทายเข้ามาว่า บางขั้นก็ไถบ่เขาไถเขาแด้บ่เขาแด้นะครับผมก็เลย จะมาเฮ็ดคลิปนะครับผมอธิบายการตั้งผานไถนะครับผมของ MU ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับบางท่านก็อาจอี เคยเล่นรถน้อยเนาะแล้วก็มาขามเป็นตัว MU ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับผม ผมก็แต่ก่อนก็คือกันครับก็เคยขับฟอร์ดครับอย่างมากนะครับตัวคันน้อยก็ ขับมาอยู่นะครับผมแต่มาเจอตัวนี้ครับผมบางทีก็มีเหมือนเส้นผมบางภูเขานะครับผม จุดเล็กๆน้อยๆนะครับเฮ็ดให้ไถดีบ่ไถดีเนาะ อ่ะก่อนอื่นก็ basic ทั่วไปครับผมนี่ครับก็จะเป็นผานหกนะฮะ ผานหกไปยี่สิบสี่ครับผมตาอ่า เอช ดี เอ้ย ดี เอช สองสี่ หก เอช ดับเบิลยู นะครับผม ก็เป็นผานตาช่างนะครับมากับ รถเลยนะครับผม เอาก่อนอื่นนะครับผมเฮากับวิธีใส่ผานเรียบร้อยนะครับเนาะ เออใส่ผานเรียบร้อยนะครับผมก็อยู่ลักษณะนี้นะครับผม นี่ฮะ ก็นี่ครับใบแรกนะครับผมใบแรกก็คือนิ้วผมนี่แหละ ก็ถ้าจะให้ไถดีไถเบ้ารถนะครับผม ก็ดึงโซ่มาตรงนี้ครับให้กึ่งกลางดอกยางเลยครับดอกยางนี่ อันนี้ผมก็อีไปตั้งไม่ครับผมหัวจะเปลี่ยนฐานมาเมื่อกี้ครับท่านได้ตั้งครับผมก็มาอธิบายกับ พ่อแม่พี่น้องนะครับผมอ่า เบสิกทั่วไปเลยครับผมรถทุกขั้นก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม บางขั้นก็กึ่งกลางบางขั้นถ้าใบเป็นใบยี่สิบหกนิ้วก็อาจจะ บอกกลางก็ได้เพราะมันใบใหญ่นะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับแล้วก็กี่เมานะครับผมมาที่นี่ครับมาแต่งกี่เมานะครับ แต่ขี่เมาขี่เมาเนาะรุ่นนี้มันก็ขยับได้นะครับผมเออบางรุ่นขยับไม่ได้ครับ ผมผมก็อาจจะได้ตั้งตั้งไม่ครับเพราะมันขยับได้นะครับผมเพราะว่ามันมันล็อกไปมันอาจจะค่ายครับผมค่ายเอาค่ายออกได้ถือขั้นหน้าได้เลี้ยวตามนั่นตามนี่นะครับผมก็ล่องไถเบิ้งครับจากข้องหนึ่งด้วยครับผมเขาก็นี่อาศัย เร่งตัวนี้ครับ ให้มันซื้อประมาณนี่แหละครับประมาณนี้ เขาเอิ้นอย่างเสาหลังคาบ่ อยู่ประมาณนี้แหละหรือกึ่งกลางผานนี่แหละครับ เออกึ่งกลางผานนี่แต่ตัวนี้ถ้าเขาเร่งเร่งสิมันก็คืออีขัดขัดล้อมันครับผมบ่ตรงแต่ถ้าสมมุติเท่าไถไปนี่มันก็อี มันก็อีกดลงไปอีกเลยครับอันขี่ขี่เมาหรือขัดไทยนะครับก็ตั้งขึ้นมาอีกเนาะ นี่ครับผม จุดสำคัญนะครับคัดบ่คัดนะครับผมห้องเบิงสปริงครับผมสปริงคัดไทยตัวนี้นะครับ บางคนก็ เลือนเอาจนจำเลยครับเฮาก็กะให้เวลาไถไปแล้วครับให้มันขัดก็คือสปริงมันต้องยันนะครับผมยันขัดท้ายนะครับยันขัดท้ายตัวนี้นะครับนี่ ปอกคัดท้ายนะครับ มันต้องยันให้ตัวคัดท้ายนะครับให้คัดท้ายนี่ มันจิกขี้ดินครับบางคนโอ้ย เฮ็ดจังไดตั้งดีปานไหนตรงปานไหนแล้วลืมเรื่องสปริงไปมันก็บ่คัดไหนนะครับ รถมันก็เป๋นะครับผม เบิ่งดีๆครับผมอันนี้เทคนิคผมนะครับผมผมเอา ท่อ พี วี ซี ครับมากันสึกนะครับผม มันก็ซอยได้ระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเหล็กตัวเหล็กก็อีสึกนะครับผม เอ่อพอ พี วี ซี ผมก็พาจังซี่นะครับผมก็ต่อกันไปเลยครับเนาะอันนี้เอาไปใส่ได้เด้อครับผู้ใดอยากใส่ แต่ผานตัวนี้มันมันมักหลุดนะครับน็อตหวานผมเลยแต้มมันนะครับแต้มถ้าเวลาเขาเปลี่ยนอย่างเปลี่ยนตัวนี้ครับผมก็อี นี่ครับมันจากรวมจากน้อยแล้วครับ อย่าลืมเบิ่งนะครับเบิ่งสปริงคัดท้ายเด้อครับผมคัดท้ายนะครับสำคัญนะครับเออ แต่งดีปานไหนลืมเบิ่งตัวนี้ครับลืมเช็คตัวนี้ก็เรียบร้อยครับบ่คัดครับผมเพราะว่าสปริงมันบ่ค้ำให้คัดท้ายมันจิกดินครับผม เออ ปัจจุบันนะครับผมมาเบิ่งนะครับนี่ บางขั้นนะครับบอกเลยเลยคือว่า นี่หู้นี่ มันมีสามหู้ครับหนึ่งสองสามเนาะ บางบางขั้นนะครับมาจาก โรงงานหรือมาจากศูนย์นะครับเขาใส่อันที่สองเนาะเออบางอันใส่แรกเลยครับ ปั๊บจังไหนเฮ็ดจังไหนก็ไถบ่เข่าครับพี่น้องนี่ผมลองมาแล้วครับผม นี่ครับปล่อยลงสุดเลยครับอันนี้ผมใส่สุดเลยครับนี่เบิ่งดีๆนะครับ นี่ นี่ผมก็เลื่อนใส่หูในครับ อันนี้ก็มีสองหูครับ นี่นี่สองหูสิ เออผมผมใส่หูในครับ เออแต่แต่แต่แขนตัวนี้แขนยก ยกตัวนี้ ผมใส่หูหูสุดท้ายเลยครับ เออบางขั้นใส่อันที่สองมันก็บ่เข่าครับผมมันเขินครับผม เออว่างลงสุดมันก็ บ่เข่าคักครับผมผมใส่ตัวนี้ครับไถดีพี่น้องไถดีนะครับข้างนี้เด้อ จำไว้นะครับ ปัจจุบันตัวหูนี่ครับผม หูนี่คืออย่างครับอันแรก ถ้าเป็นดินแข็งดิน คล้ายๆดินแข็งนะครับผมเอาง่ายๆดินแข็งดิน เหนียวดินแข็งอันที่มันสู่ผานอยากต้องการหญ้าหก หญ้าหลายๆสิใส่หูแรกนะครับ ถ้าเป็นดินทรายแถวบ้านผมเป็นดินทรายดินแบบ ดินล้วนแข็งแดบ่แข็งแดดินทรายไถง่ายเอาง่ายครับดินอ่อนผมใส่หูในครับผม รถตรงครับแลนตรงนิ่งนะครับ เอออันนี้เป็นของส่วนตัวครับลองเบิ่งครับบ่ผิดบ่ถือครับผมลองใส่เบิ่งก็ได้ครับมันถอดออกได้เนาะเขาก็ใส่เอาออกเอาครับถ้าผมเจอดินแข็งผมก็ใส่หูนี่ครับผมก็ตั้งคาท้ายไหมเออเจอดินอ่อนแถวบ้านผมนี่จังสี่ปลูกมันปลูกหยังไหมครับไถหน้าไถหยังผมใส่หูในครับเออจังสี่นะครับผมใส่หูใน เออ ถ้าเป็นดินแข็งผมก็ใส่หูนอกเนาะเออ ครับ บัดนี้ไปเบิ่งข้างพุ่นครับบัดนี้ เบื้องข้างนี้ ข้างนี้ผมใส่หูแรกครับผม ใส่หูแรกครับ ให้มันเบารถครับผมไถเราเบารถดีครับผมรู้สึกว่ามันเบารถเนาะนี่ หูแรกครับ เออ ถ้าหญ้าหลายๆก็ใส่หูนี่ หูในแต่ผมมักหูแรกเนาะลองไปปรับใส่กันได้ครับผม มาที่นี่ แขนขวานะครับข้างขวาเนาะอันหัวขวาเขาสิไหมครับมันปรับได้ครับ อันนี้ผมก็ใส่หูแรกคือกันครับผมแล้วแต่มักนะครับใส่อันอันนี้ก็ดีครับหูสองก็ดีคือกันแต่ผมผมใส่ไว้ทั้งสี่ละหูแรกเพราะว่าผมถอดต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงหลายชิ้นนะครับแต่ถ้าไถอีหลีนี่ก็คือว่าใส่หูนี่ครับผมเออเขาก็สามารถปล่อยตัวนี้ได้ปล่อยแขนลงขึ้นลงได้ครับผม แต่อันนี้ผมก็ใส่หูแรกอาศัยว่าบ่ได้ปล่อยเกลียวหลายนะครับบ่ได้ปล่อยเกลียวหลายครับมันก็การสึกหรอก็หน่อยลงนะครับผมถ้าบ่เข่าผมก็ปล่อยลงครับนี่มันก็ปล่อยให้มันลงให้พานหนามันเข่านะครับผม นี่เนาะประมาณนี้ของ เอ็ม ยู นะครับผม แล้วก็แขนกลางครับผม เอาง่ายคือแขนกลาง มันต้องตั้งฉากนะครับผม ตั้งฉากแบบใดคือคือว่าเขาก็ยันแขนกลางออกนะครับอันนี้ผมไม่ได้ปรับนะครับยันแขนกลางออกนี่ สังเกตตัวนี้ครับ ให้มันเสมอกับตัวนี้ครับยันออกให้มันเสมอคล้ายๆมันได้ฉากครับผมไถเข่าครับเออแต่ถ้าแบบนี้ก็เข่าอยู่แต่มัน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 บ่เข่าหลาย นะครับอืม แบบเล่งทางบุญนะครับให้มันเสมอตัวนั้นนะครับอันนี้อันนี้ผมต้องปล่อยแขนกลางออกอีกยันให้นะครับมันเป็นฉากนะครับให้เสมอกับแขนนั่นเลยเขาครับหรือเป็นฉากตั้งฉากสินะครับผมอ่าถ้ามัก แบบว่าเข่าหลายเนาะก็ ปล่อยเอาอีกให้มันเข่าสามผาหลังนะครับผมอ่า ก็คือเอาง่ายๆคือว่าแขนกลางนี่แขนตัวนี้ มัน ถ้า ถ้ายันออกนะครับค่ายออกเนาะให้มันยืดออก มันก็เป็นสามใบหลังนะครับเอาง่ายๆสามใบหลัง มันจะเข่าสามใบหลังนะครับผมเออทางหน้ามันก็ยกขึ้นนะครับผมแขนกลางเลยครับจำไว้ครับ <laughs> สำหรับมือใหม่ครับอันผู้ เอ่อ มืออาชีพก็ ชำนาญแล้วก็แนะนำกันได้ครับผมเออ มามา มาซอยเฮ็ดคลิปให้สำหรับมือใหม่กับรถรุ่นนี้ ซึ่งบ่เคยขับมาก่อนเรามาซื้อใช่ไหมครับผม นี่ครับ แขนกลางกับสามใบหลัง แขนขวาแขนขวาตัวนี้คือสามใบหน้าครับผม อยากให้เข่าก็หย่อนลงครับผม ปล่อยลงปุ๊บ สามใบหน้าเข่าข้างหลังก็ยกขึ้นนะครับผม จำดีๆครับตัวนี้เด้อ ปล่อยลงปุ๊บข้างหน้าซักข้างหลังเขินครับผม มันต้องเฮ็ดงานไปพร้อมกันครับผมตัวนี้เนาะ ตัวนี้ครับแขนกลางกับแขนขวานะครับผม แต่รุ่นนี้มันมีดาบครับผมดาบ control นะครับ มาเบิกอีกครับผม ดาบ control เดี๋ยวไปอธิบายสู่ฟังนะครับผม แต่ไถทั่วไปนะครับผมไถทั่วไปก็เอาง่ายๆก็หาพื้นที่เรียบๆหรือ หาไม้หาอย่างมาว่างก็ได้ครับผม ก็เอาง่ายๆคือบ่บ่ต้อง แบบขั้นตอนหลายครับไถไปเลยไถถ้าสมมติ ทางหน้าเขาเบิ่งขี้ไถนะครับทางหน้ามันเข่าหลายมันต้านหลายรถเอียงเขาก็ยกขาหน้าขึ้นก็คือยกแขนตัวนั้น ข้างขวาขึ้นหมุนขึ้นให้พานมันยกขึ้นอ่า พานยกขึ้นหน่อยนึงนะครับผมก็คอยมาค่ายแขนกลางเบิ่งความลึกความอย่างมันพอดีไปรถเอียงบ่เอียงนะครับผมอ่า ถ้ารถบ่เอียงแล้วโอเค ความลึกได้แล้ว ก็จบครับผมอ่า แต่ก็ไถเบิ่งอีกนะครับเบิ่งอีกสังเกตเบิ่งว่ามันกบขี้ไถบ่ถ้าบ่กบขี้ไถเราก็ดึงโซ่นะครับโซ่เนี่ยข้างขวานะดึงเข้าอีก ให้มันจนกบขี้ไถงามครับให้เสมอกันนะครับ อันนี้มื้อนี้ผมบ่ได้ไปไถให้เบิ่งนะครับผม เอ่อ ดึงไปเลยครับดึงให้มันดึงไปอีกน้อยๆนึงครับผมกะให้มันสาดสาดดินกบล้อไหมครับ เอ่อสาดดินกบล้อก็คือว่างามแล้ว ความเสมอราบเรียบนี่เขามาปรับเอาปรับแขน แขนขวาแขนกลางนะครับผมเอ่อ อยู่ประมาณนี้ครับบ่มีหลายครับผมพี่น้องบ่ต้องย่านครับว่า เฮ็ดไปครับถ้ามันเป็นรถเจ้าของครับไถไปเลยครับผมอืมไถเองกับอีหู้เองชิ้นเองครับผมเปลี่ยนเองเลย งามเองเลยครับผมถ้าบ่ลองบ่ฮู้ครับ ถ้ามีให้เจ้าของหน้าเจ้าของนี่ลุยเลยครับ เออ เฮ็ดของเจ้าของงาม ครับผู้หน้าข้างๆมาเห็นให้ข้างๆมาเห็นเขาจ้างครับผมเออ แต่ถ้าเจอของหกๆนี่ผมส่วนมากผมเน้นข้างหลังเข่าก่อนครับเน้นสามใบข้างหน้าก็สอยๆครับเหมือน ไถหาใบละมันที่เข่าครับผม หญ้าก็กบหญ้าดีครับใส่ดาบซอยนะครับรุ่นนี้มันมีดาบเนาะเอาไปเบิ่งดาบกันครับผมมันตั้งยังไงเนาะ ดูดาบนะครับผม อธิบายชัดๆเจนนะครับ ตัวน้อยๆนี่คือดาบครับผมดาบ control นะครับ ปรับความลึกครับผมหรือ auto ละดาบ auto นะครับตัวนี้ตัววางผานนะครับยกผานนะครับผม บางคนบ่ฮู้นะครับบ่เข่านะครับเพราะว่าบ่บ่กดตัวนี้ลงก็คือฟรีครับมันสิวางผานบ่เข่านะครับถ้าตัวน้อยๆดาบนี่บ่กดลงส่วนมากไถนะครับอยู่ประมาณนี้ครับ เอ่ออยู่ประมาณสิบ สิบสองประมาณนี้ครับไถพอดีงามถ้าเจอดินแข็งๆนะครับปรับลงอีกครับผมอืม ปรับลงอีกแต่ถ้าปรับลงหลายนะครับเวลาเจอหินเจอตอ มันสิบ่ซอยยกครับผมเฮ็ดให้อุปกรณ์เขาเสียหายครับผม เอ่ออยู่ประมาณนี้พอดีครับมันก็อี ถ้าถ้าตั้งไว้อ่อนนะครับผมเจอดินแข็งๆหน่อยๆมันก็ ฟ่งออกครับดีดดีดออกเลยครับเอ่อมันเฮ็ดให้ไถบ่งามนะครับเพราะฉะนั้นประมาณ เลขสิบครับเลขสิบฮอดสิบสามสิบสี่แล้วแต่มากครับผม เออแต่ถ้าลงสุดฟลูนะครับผมก็คือฟรีสไตล์เลยครับเหมือนใส่เครื่องตัดหญ้า เอ่อหรือตัวโรตารี่น้ำมันนั่นครับเครื่องตัดหญ้าน้ำมันนั่น ก็คือ มันเป็นร่องเนาะเป็นร่องเป็นนู่นนั่นสินะครับอ่าเบิ่งเบาะนะครับเป็นร่องเป็นนู่นนั่นสิครับอุปกรณ์เขาก็อีลงไปตามนี่เลยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันเลยเนาะมันจะบยกน้ำครับแต่ถ้าเขาตั้งอยู่ประมาณนี้ประมาณสิบกว่านะครับถ้าเป็นหลุมสิอุปกรณ์เขาก็บอบลงตามหลุมนะครับถ้าเขาตั้งดาบ แต่ถ้าเขาลงสุดก็คือว่าหลุมอยู่ใส่มันก็ลงไปเลยครับอุปกรณ์เขาเนาะประมาณนี้ครับผมบ่มีอย่างไรครับพี่น้อง อ่า คันนี้ก็อีกเกือบพันชั่วโมงนะครับผม บ่มีผิดบ่มีถือครับผม สำหรับวิธีตั้งผานไถนะครับ ถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนอยากสอบถามก็คอมเมนต์กันมาเลยครับว่าผิดว่าถูกเนาะก็ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ผมจะได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้นะครับผมเออพอดีผมบ่มีขาตาขาตั้งกล้องนะครับ มันก็เลยบ่ได้เห็นหน้ากันเนาะพี่น้อง อ่ะกับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง มื้อนี้ก็ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสำนีด้วยครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง supertum channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ